ผมช่างใหญ่นะวันนี้จะมาสอนตัดผมทรง ประมาณนี้นะลูกค้าเอาแบบมาให้ดูเป็นตัวอย่าง มาจากบ้านนะครับ เก็บไว้ ประมาณสัก กลางใบหูนะแล้วก็ตัดเลย ส่วนด้านหลังนะครับหลังขวานะครับ หลังขวาก็จับบิดมาเลย จับบิดมาเลย บิดไปข้างหน้า บิดไปหาใกล้ลายเห็นไหมใกล้ลายมันอยู่นี่ ใกล้ลายอยู่ประมาณกลางใบหูนะเนี่ย แล้วก็ตัดเลย ส่วน ด้านซ้ายเหมือนกัน จับบิดมาเลย ถึงประมาณกลางใบหูตัด จับมาบิดมา ตัดเลย ด้านหลังก็จับยกขึ้นเลย จับยกขึ้นแล้วตัดเลย ยกขึ้นไปนะครับยกขึ้นไปแล้วตัด ตัดไปเลย ผมจะให้มีรากใส่นิดหนึ่ง ให้คงความเป็นผู้หญิงไว้ด้วย ยกขึ้นตัดตัด ตัด ทีลงมา หลังไม่หูด้านขวายกขึ้นแล้วสับให้บาง ให้บางผิว ตรงนี้ สไลด์ออก ยกขึ้น นี้ยก90องศาตัดซิกแซก แถวที่1แถวที่2แถวที่3หัวลูกค้าศีรษะลูกค้าแบนนะ แล้วเราก็ยกขึ้นไปเพื่อให้มันทุยอยู่กลางใบหัว ให้มันทุยไปถึงปากช่องอำเภอหมู่สี ไปถึง อะไรนะคิวอะไรนะภูวิลล่าชื่ออะไร
เดอะไทม์พูลวิลล่าค่ะ
ไปถึงเดอะไทม์ภูวิลล่าไปเลย ภูวิลล่า เขาใหญ่ ยกขึ้นมา ตัดเลย ยกขึ้นตัด ขึ้น90 องศาตัดไล่ ผมงอนนะตัวนี้ ชั้นที่3มันงอนก็ตัดรัว ลดเนื้อผมออกชั้นที่2มันหนาก็รัว ชั้นที่1ก็รัว มันงอนนะตัวเนี้ย ชั้นที่3ก็ตัดสับออกไป ชั้นที่2ก็สับ ชั้นที่1ก็สับไป เพื่อให้มันแนบคอ เนี่ยมันยาวไป รัวไปแล้วก็ตัดอีก ยก ยกตัด ผมก็จะอะไร บางลงครับแล้วก็เก็บรายละเอียด แล้วก็ค่อยสไลด์ออก เอาหวีดันขึ้นแล้วก็ตัด หวีดันขึ้นแล้วตัดออก ยกมาเลยเนี่ยข้างๆยกมาเลย ยกขึ้นแล้วตัด ยกขึ้นแล้วตัดเลย ยกขึ้นแล้วตัด ข้างๆก็ตัด สไลด์บาง ตัดให้บาง สไลด์ลงมา สไลด์บาง back scissor นี่ปิดใบหูสักครึ่งนึง เรียกเป็นทรงทวิกกี้ก็ได้ เรียกเป็นทรงอะไรเป็นทรงเสยก็ได้ เป็นผมซอยก็ดี
เปิดหูไม่ได้เลยนะอาจารย์
เรียกได้หมด ก็น่าจะผ่องขึ้นนะตัดผมทรงผมใหม่ไปเนี่ยกลับไปลูกค้าก็เต็มพูลวิลล่าแล้ว เพราะว่ายังค้างอีก2คิวไง พอไฟมาลูกค้าก็เต็มอยู่ดี <laughs> Back scissor เข้าไป back scissor เข้าไป slow cut เบาๆ slow cut slow cut เบาๆให้มันบางไปด้วย
ภาพจำไม่ได้
ดึงมาด้านข้าง ถอย วีช้อนขึ้น เก็บรายละเอียด ทีนี้ ด้านขวาก็ยกขึ้นมาแล้วเนี่ย ผมตัด advance นะ อธิบายน้อยที่สุดแล้ว ดูเอา ข้างบนนี่ แบ่งไปก่อนก็ได้เก็บไว้ก่อน ก็ขึ้นแล้วตัด ตัดไปเลย ช้อนขึ้นแล้วตัดประมาณครึ่งใบหู สับให้บาง สไลด์ออก สไลด์ หลังใบหูช่อเนี่ย สำคัญคีบ point cutting นะ ยกขึ้น stroke cut ด้วย คือทำให้มันบาง ทำให้มันบาง ข้างหน้า สั้นเลย ยกขึ้นแล้วตัดเลย ตัดสั้นเลย ยกขึ้นแล้วตัดเลย ผมยกขึ้นแล้วตัดเลย ตัดผมตัดลักษณะขีบส้มนะ ขีบส้ม ดิฟเข้าไปให้ลึก เพื่อได้ผมที่บาง แล้วก็สั้นด้วย ซิกแซกแต่ลึก เพราะผมลูกค้าหนา เราต้องการให้มันผิว ข้างหน้า มาดูใกล้ๆพี่ มาถึงที่ต้องดูให้ชัดๆเลย จดจำเอา ใครไม่มีโอกาสได้มาหาช่างใหญ่ก็ดูผ่าน YouTube เอา หวีลงมาตัด ขึ้นไปเลย ถึงไหนอ่ะ ผมตัดขึ้นไปเลย เป็นม้าไปเลย เป็นม้าไปเลย ดูจอนซ้ายขวา จอนซ้ายขวาเท่ากันก็ถือว่าใช้ได้แล้ว ด้านข้างก็ตัดไป สไลด์บาง บาง โอ้ฟันปลาสับเข้าไปที่ปลายนี่แหละ ท้ายทอยเนี่ย ตัวนี้สับขึ้นบางเลย ใช้บริการฟันปลาด้วย หนาเกิน สับมา สไลด์ไป3รอบแล้วมันยังหนาอยู่ สไลด์อีก ทีละชั้นทีละชั้น ไล่ตั้งแต่ชั้นที่1ชั้นที่2แล้วก็ชั้นที่3เห็นความทุยไหมเนี่ย ถึงเขาใหญ่เรียบร้อยแล้ว ดู
สบาย <laughs> สบายหัว
สบายหัวใช่ไหม ตัดขึ้นบาง ชั้นที่1ชั้นที่2ชั้นที่3หลังใบหัวพับ ข้างหน้าตรงนี้มันหนา สับขึ้นบาง สับเนาะ ยกขึ้นไปสับ ยกขึ้นไปสับให้บาง แถวที่1แถวที่2แถวที่3สับอีกจนกว่ามันจะบาง จนกว่ามันจะ ผิวอ่ะ ถ้ายังไม่ผิวก็ไม่เลิกตัดไปเรื่อย ทีนี้เหลือแต่หน้าทีนี้ ผมมีน้อย ยกขึ้น ท้ายทอยนะครับเรา จะใช้เจ้า clipper ตัดทิ้งนะ ขนอ่อน เอาหวีดันขึ้นแล้วตัดทิ้ง ผู้หญิงก็ต้องมีรากไซนะ ถ้าลูกค้าไม่เอารากไซแล้วก็ตามใจลูกค้าก็ตัดทิ้งไปเลย ตอนนี้ผมยังไม่รู้นะว่าลูกค้าจะชอบหรือเปล่าท้ายทอย แต่เราออกแบบให้เขาได้เลือกก่อน ให้เป็นทางเลือกของลูกค้าก่อนนะ มันยังไม่จบนะ เราจะออกแบบรากไซให้หวาน หวานยาวคอเคลียร์ แต่ถ้าไม่เอาก็ตัดทิ้งแค่นั้นเองคิดอะไรเยอะ มา ด้านหลังพี่เห็นรากไซไหม
นี่ค่ะ
พอดีไหม
พอดีค่ะ
รูปทรง อยู่ได้อีกหลายเดือนพี่3 เดือน
3 เดือน
นะครับ
หาอาจารย์ใหม่
ครับแต่ถ้ายาวเหมือนเดิมก่อนตัดก็อยู่หลายปี แต่แนะนำให้ตัดทุก3 เดือนนะพี่เพราะว่าความทุย
3 เดือน
มันจะห้อยลงไปนะครับถึงตีนเขาใหญ่แล้วพี่
ค่ะ
ตอนนี้ขึ้นเขาใหญ่ อีก 3 เดือนก็ลงไป
<laughs> ถ้าจะเข้าแล้วออกยากแล้วแหละ
ใช่พี่พี่คิดได้ดีนะพี่นะ
อืม โหสบายเลยเนี่ย
ครับ สบายหู
สวยด้วย
หมุนนะครับหมุนแปรงออกนะให้ท้ายทอยมันแนบต้นคอนะ เวอร์ชันที่2แล้วก็หมุน ว่าผมมันอยู่หน้าหูหลังหูอ่ะมันอะไร มันซ่อนหรือเปล่า ถ้าซ่อนแล้วก็ลากมันลงมา ลากมันลงมาตัดอ่ะ ข้างหน้าผมมองมันยาวไปอีกก็ตัดอีก นั่นเนี่ยสั้นแล้วก็สั้นส่งไปเลย อย่างน้อยจะได้เป็นพรีเซนเตอร์กับ The Time ด้วยนะ The Time พูลวิลล่าด้วย เนี่ย
อันนี้แม่บ้านเดี๋ยวทำ แม่บ้านเดี๋ยวคิ้ว
มีทั้ง The Cube The Time stroke ครับ ด้านข้าง stroke ได้เลย ต้องการให้ผิว ไม่ต้องการให้ทุยนะ ต้องการให้มันบาง สไลด์3 รอบแล้วยังไม่จบเลยมั้ย stroke ครับเบา มันก็มีเส้นสั้นๆยาวๆนะ ข้างหน้า ผมใส่แว่นแต่ทรงได้นะ แต่ทรง ขยุ่มขยำให้มัน ถอยๆเนี่ยข้างบนยุ่งๆ มันยุ่งๆไว้ ที่มันแสกๆแล้วก็ดึงมา ให้แสกโยกๆนะ ผมขอสัมภาษณ์คนนี้ก่อน ทรงผมเปลี่ยนแปลงยังไงมั่ง
สาวขึ้นดูสาวขึ้น
เอาขึ้นโอเคคำนี้ประโยคนี้พอเลยใช้ได้เลย ถามคุณนุ่นก่อน วิจารณ์ทรงผมให้พี่เขาหน่อย ทรงผมเป็นไงมั่งก่อนตัดหลังตัด
หลังตัดสวยกว่าเยอะครับ ดูสาวขึ้น
ดูสาวขึ้นนะเดี๋ยวสงสัยได้รางวัลแน่นอนกลับไปเนี่ยแล้วคนเนี้ย
มันได้เมียใหม่
สาวมากอิจฉา
พอแล้วแล้วก็อิจฉาเอาช่วยโปรโมทภูวิลล่าตัวเองหน่อยที่
ค่ะ
อยู่ที่ไหนเปิดกี่โมงถึงกี่โมงติดต่อช่องทางไหนได้บ้าง
เดอะไทม์พูลวิลล่าเดอะไทม์แฟมิลี่พูลวิลล่านะคะ อยู่พญาเย็นปากช่องค่ะ แล้วก็ มีทาง TikTok Facebook นะคะสองที่
ช่องทางการติดต่อใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีเบอร์โทรตรงไหม
เบอร์โทร 095-249-5030 ค่ะ
ครับก็ให้สอบถามจองคิว
ใช่ค่ะ
ห้องล่วงหน้า
ใช่ค่ะ
จะได้ไม่ เสียเวลา
ใช่ค่ะ
วันนี้ที่ได้เจอกันก็เพราะว่าไฟดับ
ไฟดับใช่ค่ะ
ต้องโทษการไฟฟ้าแล้วแหละใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าได้มาพักผ่อนได้มาเที่ยว
ค่ะได้มาเปลี่ยนบุคลิก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณอาจารย์มากค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คลิปช่องใหญ่มาโดยตลอด
<laughs>
เดี๋ยวเที่ยวหน้ามาตัดคู่
ตัดคู่
อีก3 เดือน
โนออก ออกเข้าแล้วออกยากแล้ว